สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากทำงาน DIY มาหลายคลิป วันนี้ผมจะชวนทุกคนทำเมนูอกไก่ต้มขมิ้น วิธีทำก็ง่าย คุณก็ทำได้อร่อยด้วย และที่สำคัญนะครับ เป็นเมนูสุขภาพสำหรับท่านที่ต้องการควบคุมน้ำตาล พร้อมกันแล้วเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นรบกวนช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ เริ่มจากเห็ดฟางผ่าครึ่งจำนวนนี้ก็ตามชอบเลยนะ ตามด้วยพระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือขมิ้น เรานำขมิ้นมาปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆประมาณ 3-4 แว่นนะครับ หรือไม่ก็เอาไปทุบให้แตกก็ได้นะ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าขมิ้นชันเนี่ยนะครับ ช่วยกระตุ้นการทำงานของอินซูลิน ต้านอนุมูลอิสระ และก็ลดการอักเสบ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ ประโยชน์เยอะ จากนั้นก็ผ่าหอมแดงครึ่งลูก หั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้ต้นตะไคร้ทุบพอแตกประมาณ 1-2 ต้น ตะไคร้นี่ก็ให้ประโยชน์ต่อร่างกายเยอะเหมือนกันนะครับ คือคอยช่วยเสริมเกลือแร่ที่จำเป็นหลายชนิด เช่นแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก และก็ยังมีวิตามิน A รวมอยู่ด้วยนะครับ เพิ่มสีสันให้สวยงามด้วยพริกชี้ฟ้า แล้วก็หั่นขาเป็นแว่นๆประมาณ 3-4 แว่น ฉีกใบมะกรูด โดยเอาแกนกลางของใบออกนะ ใบมะกรูดเนี่ยก็จะให้กลิ่นหอม ควรใส่ทันทีเมื่อฉีกแล้วนะครับ ส้มแขก อบแห้ง ให้รสเปรี้ยว จะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้ ซึ่งมีส่วนช่วยในการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ลดความอยากอาหารโดยที่จะไปยับยั้งเอนไซม์บางชนิด ที่ร่างกายเรานำไปใช้ในการสร้างไขมัน อีกทั้งยังไปเพิ่มระดับของสารเคมีในสมองทำให้เรามีความรู้สึกหิวน้อยลงนะ หาซื้อโดยตรงจากชาวบ้านเลยก็ได้นะครับ โดยซื้อทาง Shopee แต่ที่แมคโครก็มีนะ หั่นอกไก่พอดีชิ้น วัตถุดิบที่เตรียมทั้งหมดนี้นะครับสำหรับรับประทานสองท่านนะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดโดยใช้น้ำประมาณ3ถ้วย เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับก็ใส่ขมิ้นข่าตะไคร้หอมแดงแล้วก็เห็ดลงไปได้เลยนะ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดจัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไป จุดเด่นของเมนูนี้นะครับก็จะมีรสเปรี้ยวฝาด เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน เมื่อเนื้อไก่สุกแล้วนะครับจากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือ เพิ่มความเปรี้ยวจากส้มแขก แล้วก็ลองชิมรสดูนะครับ เพิ่มความสวยงามจากสีแดงด้วยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเมนูนี้พร้อมเสิร์ฟความอร่อย สุดท้ายนี้นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากแล้วนะครับ